ผมเคยโพสต์ว่าคนทั่วไปชอบโฟกัสที่เงิน จนไม่ได้โฟกัสเรื่องของผลงาน แต่คนที่โฟกัสเรื่องของผลงานเนี่ย มักประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่โฟกัสแค่เรื่องเงินเสมอ คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมครับ คุณคิดว่า Steve jobs ตอนเริ่มต้นตั้งบริษัท Apple ขึ้นมา Steve jobs เขาโฟกัสที่กำไรต่อหน่วย หรือโฟกัสที่ผลงานของเขา คุณธีรศักดิ์บอกผลของงาน ใช่ครับ เขาโฟกัสที่ผลงานที่เขาทำเขาโฟกัสที่เขาจะเปลี่ยนแปลงโลก เขามองหาปัญหาที่เกิดขึ้น และเขาเสนอวิธีการแก้ปัญหานั้นๆถูกไหมเขาโฟกัสที่ผลงานที่ดีที่สุด ที่จะส่งมอบไปให้ลูกค้าของเขา นั่นแหละครับ เลยทำให้เขามั่งคั่งและร่ำรวยที่สุดระดับนี้ได้ ตอนเราเป็นเด็กพูดแล้วก็ดูแก่นะ ตอนเราเป็นเด็ก การที่คุณจะนั่งฟังเพลงอ่ะ คุณต้องเปิดในลำโพงขนาดใหญ่ฟังที่บ้านถูกปะไม่สามารถพกออกไปข้างนอกได้ ถูกต้องไหมตอนเด็กๆอ่ะน่าจะวัยรุ่นยุค 90 น่าจะพอเข้าใจนะครับวัยรุ่นยุค 90 น่าจะพอเข้าใจ คุณไม่สามารถเอาเพลงพกเพลงเดินออกไปข้างนอกได้ ยุคนั้นมันจะมีในหนังหรืออะไรก็ตาม จะไปวัยรุ่นฝรั่งอะครับ ที่จะถือลำโพงเงี้ย คุณเคยเห็นปะถือลำโพงแล้วยืนเต้นเต้นเต้นอ่ะมันจะมีแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคนไทยจริงๆไม่มีใครทำไง อย่างเราเราก็ทำไม่ได้ แต่เราอยากฟังเพลงที่อยู่นอกบ้านบ้างอะบางทีเราอยากเดินเล่นข้างนอกอยากฟังเพลงชิวๆอ่ะแต่มันทำไม่ได้ในยุคนั้นถูกไหมมันก็เริ่มมีนวัตกรรมเข้ามา นวัตกรรมแรกคืออะไรครับ ช่วงนั้นน่าจะเป็นเทปตลับ คุณทันปะเทปที่เป็นตลับเซาเบาอะครับ ใส่หู แล้วก็จะมารุ่นของ Walkman ถูกไหมแล้วก็มารุ่น Walkman แต่ปัญหาณยุคนั้นคืออะไรครับ ปัญหาในยุคนั้นคืออะไรครับ เพลงคุณก็พกไปได้น้อยซีดีแผ่นหนึ่งอาจจะมีแค่10เพลงป่ะ รุ่น Walkman อ่ะ น่าจะมีประมาณ10เพลงแค่นั้นอ่ะ แล้วเวลาคุณไปข้างนอก คุณจะพกเพลงที100ตลับได้ป่ะ มันก็พกไม่ได้ถูกป่ะ บางทีคุณอยากฟังเพลงนู้นเปลี่ยนเป็นเพลงนี้คุณทำไม่ได้ แล้วสิ่งที่ Steve jobs เขาเห็นเขาคืออะไรครับ เขาแก้ปัญหาด้วยวิธีไหน เขาสร้าง iPod ขึ้นมาถูกป่ะ ที่มีเพลง 1,000 เพลงภายในเครื่องเล็กๆแค่เครื่องเดียว เขามองหาปัญหา และเมื่อเขาเจอปัญหา เขาก็แค่เสนอหาทางวิธีแก้ให้ และวิธีแก้ของเขาคือ iPod เครื่องแค่นี้ บรรจุเพลงได้ 1,000 เพลง เข้าใจความหมายไหมและ iPod เป็นยังไงครับตอนนั้น ยอดซื้อถล่มทลาย ถล่มทลายมากนะฮะคุณธีรศักดิ์บอกใครมี Sony Walkman นี่โคตรเท่ ใช่ ยุคนั้นเท่มาก Walkman นี่โคตรเท่เลย จริงยุคนั้นเท่มากนะครับ เห็นไหมนี่คือการมองปัญหาและแก้ปัญหา แก้ปัญหาให้ลูกค้าคุณ นี่คือการให้นะครับ การแก้ปัญหาคือการให้นะในมุมผมนะ การที่เราช่วยเหลือใครสักคนแก้ปัญหาใครสักคนมันคือการให้นะครับ คุณอาจจะให้ประโยชน์ให้ความสุข ให้วิธีการแก้ปัญหาหรือทำให้เขาใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้นนั่นแหละคือการให้ และเมื่อคุณให้ลูกค้าได้มากกว่า คุณก็จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่หวังแค่เรื่องเงิน เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยน mindset นะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากขายออนไลน์สำเร็จนะครับ อย่าไปโฟกัสที่เรื่องเงิน อย่าไปโฟกัสเรื่องกำไรจนเกินไป บางทีสิ่งที่คุณต้องโฟกัสจริง ๆ คือ คุณตั้งใจแก้ปัญหาให้ลูกค้าจริง ๆ หรือเปล่า โอเคปะคุณต้องตั้งใจที่จะแก้ปัญหาให้ลูกค้าของคุณจริง ๆ และคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมียอดขายที่มากขึ้น คุณจะรวยขึ้น และคุณจะมั่งคั่งขึ้นมากๆอ่ะ